ลงห้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันมื้อนี้ก็ต่อคลิปกันเนาะค่ะเนาะ ฮอดห้วยแล้วค่ะพี่น้อง สิมากลนหน่อไม้กันเนาะค่ะ แต่ว่าไปเห็นจังอื่นค่ะ ผักหนามค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ยอดกำลังงามๆ ค่ะพี่น้อง เห็นไหม ยุงก็หลายหลายอยู่ในน้ำ เป็นห้วยค่ะพี่น้อง เห็นไหม นี่ค่ะ ผักหนาม เก็บผักหนามไปนำ พี่น้อง มาเลาะห้วยกันเนาะค่ะ เฮาสิมากลนหน่อไม้กัน บ่ทันฮอดกอ กำลังย่าง ไปแล้วเอื้อยเพิ่นสองคนไปแล้ว แม่ป้าเพิ่น นายพรานนำหนาบแล้วค่ะ บางอย่างก็เพิ่งอันสังหารฮังมิ่มไปค่ะ ได้ฮังหนึ่ง ลงห้วย เก่งได้แม่ป้าเพิ่น ได้ทุกอย่างเลย เฮาก็เป็นตากล้อง จักสิพาจมน้ำตอนใดดอกพี่น้อง เห็นปะ จักสิตกน้ำตอนใดดอกเฮา ฮะ เลาะน้ำไป
ยาก ยากกินเลย
<laughs>
ขูดน้ำไปเลย เลาะลงไปลุ่มแฮง
นี่เด้นี่ ใบนี่ใหญ่ๆ นี่นะ
เบาหวานมื้ออื่นนี่แล้ว มันเป็นฮากไม้ก็คือเบาหวานที่นั่น
ฮากไม้ ฮากไม้
ดีเด้อเขาเอา
เอาไหม เอาใบมันใส่
คันเด็กใบบอนก็น้อย
ใส่ใบบอน ใบน้อยๆ นี่ นี่เด้ใบใหญ่ๆ นี่ เออ เอาละ เอามาลูก ซ้อนๆๆ กันแล้วก็ห่อใส่ กินหลายเจ็บคอ เจ็บคอไปหาหมอเขาก็สิว่าโควิดเกิดขึ้นอีกละ อ่ะ ใส่
อันนั้น กินน้ำผึ้งเดือน 5
อันนี้ น้ำหยดเป๊ะๆ ออกมานะพี่น้อง
โอ้ย น้ำมันที่บ่มันเท่าไหร่บ่ออก มันกินอะตูมันเบาหวาน
น้ำผึ้งเดือน 5
กินเขานักกินอยู่
น้ำผึ้งเดือน 5
โอ้ย อย่าไปละ
โอ้ยจ้ะ
กินใส่นี่ เออ นั่ง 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 กินใส่นี่
กินใส่ได้
กินใส่หินหน่อย
นี่หยดเป๊ะ
เป๊ะ เออ แม่ ปาดโถ คือน้ำหลายแท้นี่นะ
น้ำหยดเป๊ะเป๊ะ
เราเป็นผู้ใหญ่เอาไหม เบิดคำนี่หวานเบิด
เอาเลย เบิดเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ หวานเจี๊ยบ
แซ่บ ตอดแถวแล้วแหละบาด ฮะ สงสัยจะตอดแถวแล้ว
นั่น
ยังมาตอดแถววะ
อันนี้สิบ่กินเด้นี่ อันนี้สิไปใส่อันเครื่องสำอางเด้อนี่เด้อทอน
อืม
ได้ระบอนใส่
เอาถุงมาใส่
เอาไปใส่ฝาเขาว่า ไปใส่กับอัน
ทาหนา
ทาหน้าเขาว่า หน้าสิเนียน
ตอดแถวแหละ
แน่นตอดฮอดแขวเพิ่นนั่น
ถือแล้วมันกินเต็ก
มันกินได้ตอนพี่น้อง มันตอดแขว
โอ้ย
เห็นไหมพี่น้อง
จำน้ำหวาน
แซ่บคัก พันนะพันนะ คักบ่ หวานเจี๊ยบ
หวานสิ
ยาเขาว่าอันนี้ ยารักษาเบาหวาน
รักษาเบาหวานให้คงที่
เพิ่มความหวานให้นิดหนึ่ง
บักผ้าฮัก กันผ้าฮักเอ้ย เอาสิเอาให้มันหมด
เอาให้น้ำนะ
จะกินลูกมันนะจ๊ะ จับ
ไอ้นี่มันผสม อึมันเอาเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวอมหวาน
รสชาติเปรี้ยวอมหวาน
รสชาติเปรี้ยวอมหวานตัวเหลืองๆเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
คอยไปกินอีหยังมันคือเป็นขมขม
ผมน้ำมันนะ
น้ำมันขม
บ่แม่น
บ่แม่น คอยอันนั้น
ลูกมันอยากแก่
คอยไปเด็ดผักอันนี้
โอ้ย
พี่น้อง
ขี่มัน
มันติดมือคม ยางอันผักน้ำนี่ไหม
ไม่ต้อยพุ่นบ่ตัวหวาน ผักกูด
แม่นเลาะไอ้คนเนาะป่าผักกูดทางหมด นี่หมองใจบ่ คือนี่แหละคุณบ่เอา
นี่เด้มองใส่
เป็นขมขมกินยังไงก็ขม มันขมอีหยังมัน
มันกินดอกไม้
บอก
มันกินดอกไม้ยามนี้นะ เพราะว่ามันมีดอกมันดอกอะไรดอกไม้เนี่ยมันไปเอาน้ำหวานน้ำดอกไม้
เป็นขมติ๊กเลยเด้ บอก
ดอกไม้ทุกชนิด
ถ้าเป็นขมขมไหม
มันเป็นหากไม้ นี่แหละรักษาเบาหวาน มันก็เลยขม ห้างผงน้อยเขาน่ะเอา ห้างมิ่มน้อยเนี่ย มันอยู่ในป่ามัน เด็ดเอาเลยไม่ต้องอุด
เบิ่งในพานเพิ่นว่า
อันนี้มันหัวน้ำมันเต็ม
ให้พานเพิ่นมาเด็ดเอาเพิ่นว่า